สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้มิตรรักนักลุ้นนะครับ ผม เช่นเดิมครับ ช่องเอบางกอก Channel เราวันนี้มีวันที่สิบห้าเออวันนี้ที่สิบหกนะฮะเป็นวันที่มิตรรักนักลุ้นทั้งหลาย ใจจดใจจ่อในช่วงเวลาสามบ่ายสามโมงเย็นเย็นๆกว่าๆนะฮะว่าหวยจะออกตัวไหน วันนี้เช่นเดิมครับ ผมจะพาไปหาน้องพร้อมนะฮะน้องพร้อม น้องพร้อมนำโชค น้องพร้อมจะให้โชคอีกหรือเปล่านะฮะ ไปดูกันนะครับว่าน้องพร้อมจะจับตัวเลขไหนนะครับ ผมไปอุปกรณ์ทำการแสดงพร้อมหรือยังครับ
กระดาษเดียวยังไม่มีนะ
อ่าฮะ อ๋อเหลือกระดาษนะครับ ผมเนี่ยทีมงานเรานะครับผม
กระดาษเราเยอะอยู่ค่ะพี่เด็ก
เออ เออหนูหนูก็เขียนเดี๋ยวนี่ข้าวสารก็มาแล้ว
อ่ะ ทีมงานเรา วันนี้รู้สึกว่ามีความหวังวันแห่งความหวังครับ
ข้าวสารก็พร้อมแล้ว วันแห่งความหวัง
มีข้าวสารมาพร้อมนะฮะ
เออศูนย์ถึงหนึ่ง
อยากยัง
รอการเขียนตัวเลขใส่กระดาษก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปหาน้องพร้อมนะฮะเอาละฮะ เรามาหาน้องพร้อมแล้วครับ
นอนไปแล้วนอนหลับ
กับทีมงานรอกระดาษนะฮะฮะ
นอนนอน
อ๋อนอนอยู่ฮะ
หมอบลงนะใครจะได้ตรงนี้
อ่ะรอสักครู่นะฮะอ่ากวนหนูทำไมกวนหนูทำไม
จะเอาว่าไง
มาแล้วฮะ
เบ
ก็ยังไม่กินเลย
ของน้องพร้อมน้องพร้อมตัวเล็ก
อุปกรณ์การแสดงมาแล้วฮะ
น้ำหนูก็ยังไม่กินเลย
การแสดง ลุกขึ้นเลยดิ
น้ำหนูก็ยังไม่กินเลยอ่ะกินน้ำกับลูกสดชื่น
ยังลูก
เอายังเอายังเอายัง
ฟังเพลงก่อนไหมนางพยุงว่าจะร้องร้องไงตาแดงแล้วแต่เต้นเต้น้องพร้อม
เขียนเลขอะไรเนี่ยนี่
น้องพร้อมขวาเลยลูกขวา
ขา อ่ะ
ขวา
ความจับค่ะลูกจับจับจับเอามือมาค่ะเอามือมาค่ะ
เอาลูก อ่ะ
จับเอาค่ะ
จับ
เอาคุณ
จับจับ
ค่ะลูก
ย่าอุ้มเช่นเดิม
จับค่ะ จับค่ะ
จับสิลูก
จับไหมค่ะ
นางยิ้มมอง
จับไม่รู้ก็เห็นหน้าบูดเถอะค่ะ จับไหมคะ
โอ้
อุ้ยได้หนึ่งแล้วนะคะ
ได้ได้
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ได้
เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะ
ค่ะ
เปิดดูก่อน
เปิดเปิดเปิดแล้วก็เอาไปใส่กาวของเขา
นั่นน่ะ
เปิดเปิดต้องใส่ที่เออ
ถ้ามันออก
เปิดแล้วนะฮะแอบเลขตัวเลขนะฮะหนึ่งครับผม
เลขหนึ่งมาแล้ว
ถูกถูกแล้วเหรอถูกแล้ว
หนึ่งมาพอยะ
ถูกแล้วเหรอ
หนึ่ง
เออปานเออย่าปานทำไม
เห็นว่าตอนนั้นที่ว่ามาซีก็ยังมีซีของเราเนาะ
โอ้ยตกใจหมดมาทำอะไรหนูเนี่ยมาทำอะไรหนูเนี่ย
เอาอีกลูกเอาอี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 ก
มันยังออกซีซีน่ะดิที่ว่าเราจับตอนนั้นอ่ะหนึ่งละเรื่องห้องหิดร้องงองไงตาแดงเลยแต่เต้เต้
งงงงง
จับเร็วๆ จับลูกจับ
อ่ะหนู
อ่ะเปลี่ยนถ้วยใส่ถ้วยใส่ถ้วย
ลูกเอาเทเอาเอาเอาภาษามาเทศได้หนีเลย
ก็ใส่ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนอุปกรณ์
แต่อุปกรณ์การเล่นก่อนนะคะ
เอ่อเอ่อเจ้าที่ได้เปลี่ยนฝาสลับทึบๆแสง
ฝาสามทึบแสงนะคะ
สลับชุดแสง
ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ฝาสลับทึบแสงเปิด
อาจับมาค่ะ
อะ
อืม
หนึ่งอ่ะอารมณ์ดีหนึ่ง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 ตึง
เฮ้ยมาทำอะไรหนูกันเยอะแยะเนี่ย
อันอันทำอะไรคะ
จับเร็วจับเร็ว
จับลูกจับจับกำลูกกำกำกำเอา
อาจับจับลูกมา
เอ
โอ้
น่าเคลียร์มาแล้วเด้
อไม่เอาไม่เอา
ตัวอะไรอีกเนี่ย
อ
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรลูกตัวอะไร
จะอะไรคะ
สิ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยหมีอุ้ยหมี
เอ้ ยอะไร
แม่หันมาละค่ะ
ตัวอะไรฮะ
แม่หันมาละค่ะ
ว้า
หนึ่งห้าอีกแล้ว โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะหนึ่งห้าอีกแล้ว
เลขดังด้วย
อ่ะอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
เจ้าที่ก็
เจ้าที่เรากำลังจะมา
เจ้าหน้าที่ก็สั่นจักหน่อยนะครับ
กำลังหมุน
หนึ่งในเรื่องสิบสองร้องไห้กระแดต่อ
อาจารย์อาจารย์ให้หวยก็รู้สึกว่าจะอารมณ์ไม่ดี
อ่ะ
แขนเดินเตอร์นานแล้วจะยินแต่เก็บ
ค่ะ
อ่ะ
อาจับลูกจับจับจับเร็วๆ
พูดเป็นชั่วโมงแค่จนมันคืน
ให้หน่อยเร็วๆให้หน่อยเร็ว
เอาให้หน่อยลูก
จับลูกจับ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 
ให้หน่อยลูกให้หน่อยเร็ว
จับลูกจับจับจับ
หนึ่งเดี๋ยวได้ดึดติด
จับจับ
ให้
ติ้ง
ให้แค่นั้นเหรอ
จับลูกจับจับ
อ่าให้แค่นั้นเหรอลูก
จับลูกจับ เออ
ได้ตัวไหนดูสิเอาเอาแค่นี้
เอาเปิดอีก
ไหนดู
ก็พอ
ค่ะตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย
นะฮะ ตัวสุดท้าย โอ้น่าจะเป็นไม่ไม่ใช่หนึ่งกับห้าหรอก น่าจะไม่ไม่ใช่เลขนั่นเลขเดียว
เออ ไม่ใช่
ไม่ได้ถูกหวยนะคะ
ฮะ
แค่จับ
ลุ้นลุ้นเฉยๆ
หนึ่งห้าสองฮะ
เ
โอ้โหย
อ้าเลขเลขน้องไอ้นั่นน่ะ
อุ้ยเลขน้องพิมพ์
หนึ่งห้าสองเลขเลขพี่
เลขน้องน่ะน้อง
หนึ่งห้าสองฮะหนึ่งห้าสอง
ที่ว่าห้า
ลูกเบ ลูกเบ
โอ
เออห้านาทีสองอะไร
้
ห้า
น่ะ
ย
สี่แล้วบ่
เอาฮะเอาเดี๋ยวสามโมงเย็นกว่าๆสามบ่ายสามโมงกว่าๆไปลุ้นกัน
ห้าวันสองนาที
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะ
ห้านาทีสองวัน
แม่ให้ไปนา แม่ให้ไปหวานกา แม่ถึงจมถึงนา แม่ถึงก้อยถึงแสง แม่ให้ไปนา